เอาละครับผมสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank อยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับหลังจากที่ตัวเกมเราได้อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ไปมี patch ใหม่มาก็มีการปรับ status ของตัวละครใหม่ยกแผงเลยทีเดียวนะครับเอาง่ายๆว่าผมนี่เมาข้อมูลไปหลายยกเลยทีเดียวนะครับอัดแล้วอัดอีกอัดแล้วมึนๆนะครับวันนี้เราจะรีวิวที่ตัวละคร ผู้ชายอ้วนหรือว่าชายล่ำนะครับตัวละครชายผอมกับตัวละครหญิงผมจะไม่รีวิวนะครับทั้งตัวธรรมดาและตัว Battle Pass เลยนะครับผมเนาะเพราะว่าตัวผู้ชายผอมกับตัวผู้หญิง จะมีการเพิ่มเลือดแล้วก็มีการลดเลือดแล้วก็มีการเพิ่ม speed ลดเกราะอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่ละแต่ที่เด็ดของมันคือตัวอ้วนที่มันสามารถ buff หรือว่าดันเลือดให้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี่หน่วยได้ นะครับถ้ามี item เสริมชิ้นสุดท้ายแต่ถ้าไม่มีก็ เลือดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยโดยประมาณนะครับผมเนาะโอเคครับวันนี้ เราอยู่กับตัวละครเริ่มต้นของเราซึ่งตัวละครเริ่มต้นของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแดง หรือน้ำเงิน เราจะได้ที่ตัวละคร เลือดหนึ่งร้อยสิบเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับจะได้เลือดหนึ่งร้อยสิบเป็นพื้นฐานนะโดยที่วันนี้เราจะมีตัวละครให้ดูทั้งหมด สามแบบนะครับผมแล้วก็คือตัวธรรมดานะครับให้ดูที่ค่า status ฝั่งนี้เอานะพยายามดูสังเกตเมาส์ฝั่งนี้นะ อ่าอันนี้จะเป็นตัวละครพื้นฐานธรรมดาถ้าเราเล่นตัวพื้นฐานเลยนะไม่ได้ซื้ออะไรเลยเนี่ยเราจะได้เลือดร้อยสิบแต่ถ้าเรา ถ้าเราซื้อตัวละคร ทีน้ำเงินตัวเนี้ยนะไอ้ Axis Po อะไรเนี่ยนะ ถ้าเราซื้อเอ่อเราซื้อแบบ point เนาะซื้อแบบ point เราจะได้เลือดร้อยยี่สิบนะครับเดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บนึงนะ มันอ่าอะไรวะเออนี่ไงเจอละ ถ้าเราถ้าเราซื้อตัวนี้นะ โดยที่ตัวเนี้ยเราสามารถซื้อได้ในคลังแสงนะครับเราจะได้เลือดร้อยยี่สิบหน่วยนะครับได้ร้อยยี่สิบหน่วยนะอ่ะในกรณีที่เราซื้อร้อยยี่สิบหน่วยไปแล้วนะครับเราบวก item เพิ่มอันนี้บวกได้นะบวกได้เดี๋ยวผมค่อยค่อยให้ดูละกันนะครับผมเนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูไปเลยละกันนะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอย้อนเนาะเอาเป็นตัวธรรมดาละกันเนาะ ธรรมดาธรรมดาธรรมดาหาก่อน อ่าอ่ะตัวธรรมดาเนี่ยเราร้อยสิบใช่ไหมถ้าเราใส่ เมกา เอช พี อันนี้เอาใส่เป็นห้าหน่วยก็ได้ถ้าใส่เป็นห้าก็จะเป็นร้อยสิบห้า ถ้าใส่ เมกา เอช พี สิบก็จะกลายเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดหน่วยนะครับผมประมาณนี้อ่ะต่อมาก็จะเป็นตัว ตัวน้ำเงินเราเลือดร้อยสิบนะเอ้ยเลือดร้อยสิบเลือดร้อยยี่สิบนะครับผมเนาะเลือดร้อยยี่สิบ โอเคเลือดร้อยยี่สิบนะครับถ้าเราใส่ เอ่อเพิ่มเลือดห้าจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหก เราใส่เพิ่มเลือดสิบจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับผมเนาะหนึ่งร้อยสามสิบสองโอเค ต่อมาก็จะเป็นเวอร์ชั่นเสริมแกร่งซึ่งเวอร์ชั่นเสริมแกร่งเนี่ย จะจะยังไม่มีขายในคลังแสงนะเท่าเท่าที่หาดูยังไม่มี นะ อ่าตัวนี้ครับตัวเสริมแกร่งนะครับเราก็ตัวเสริมแกร่งนี่อารมณ์เหมือนตัวเป็นตัวเติมอะครับผมเนาะซึ่งในคลังแสงผมยังไม่เห็นนะเฉพาะเฉพาะตัวนี้นะซึ่งตัวอื่นก็มีปกตินะครับผมเนาะสำหรับตัวชายอ้วนเราจะได้เลือดหนึ่งร้อยสามสิบหน่วยถ้าเราใส่ที่เพิ่มเลือดเอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้เป็นหนึ่งร้อยสามสิบหกหน่วยใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสามหน่วยนะครับผมเนาะทั้งแดงและน้ำเงินเลยนะครับผมเนาะอ่ะผมให้ดูแค่ทีมเดียวนะ <laughs> ถ้าดูหลายทีมมันงงนะมัน มันเขาเรียกอะไรมันข้อมูลมันจะเยอะเกินไปเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับผมเนาะก็ก็สี่นาทีแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไปตัดทิ้งอันนี้เดี๋ยวตอนเข้าเข้าไปในเกมเนี่ยผมจะมีไอไอเทมตัวดาวใช่ไหมซึ่งไอเทมตัวดาวผมเนี่ยมันจะให้ผมขึ้นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถ้าไม่มีตัวเนี้ย เอ่อก็จะสุดที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามหน่วยนะครับผมเนาะ สุดที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามหน่วยในที่นี้ผมจะให้เป็นรีวิวตัวเลือดหนึ่งร้อยสามสิบหกหน่วยละกันเพราะว่าตัว เขาเรียกอะไรอะ ตัวเสริมแกร่งมันมันยังไม่มีไงเออตัวตัวเสริมแกร่งอะยังไม่มี นะคือในคลังแสงมีแค่ตัวนี้ใช่ไหมล่ะเออซึ่งซึ่งตัวที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเมื่อกี้หนึ่งร้อยสี่สิบสามหน่วยเนี่ยมันเป็นตัวเสริมแกร่งซึ่งในคลังแสงยังไม่มีสำหรับตัวตัวเนี้ยนะตัวน้ำเงินที่ผมให้ดูเนี่ยตัวเนี้ยในคลังแสงไม่มีแต่ตัวอื่นอะมีมีมีปกตินะโอเคครับก็จะใช้เป็นตัวนี้แทนละกันเนาะไม่งั้นเดี๋ยวข้อมูลไม่ตรงกันอีกนะครับผมเนาะใส่เมกา เอช พี สิบหน่วยก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองหน่วยนะครับเดี๋ยวเราจะถอดหน้ากากนะเพราะว่าหน้ากากมันบวกเกราะสิบหน่วยนะครับโอเค เราจะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะคือเพียวๆอย่างนี้เลยค่าป้องกันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหน่วยนะครับผมเนาะ ค่าป้องกันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดหน่วยโอเคครับผมเราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสองหน่วยนะเพราะว่าผมมีไอเทมตัวดาวตามที่ผมได้แจ้งท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวให้ เพื่อนผมนะครับเขายิงที่ช่วงช่วงตัวนะว่ากี่นัดตาย ยิงเลย เหลือหนึ่งร้อยสิบห้า แปดแปด หกเอ็ด สามสิบสี่ เหลือเจ็ด โอ้โห หลายนัดอยู่นะ
หกนัด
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 หกนัดล่วงนะครับผม
โคตรถึก
นะหกนัดถ้าถ้าไม่มีไอเทมเพิ่มเลือดอีกสิบหน่วยก็ประมาณร้อย ร้อยสามสิบสองหน่วยก็ประมาณสักกี่นัดสักประมาณสักสักห้านัดได้สี่นัดห้านัดก็ตายนะครับผมเนาะ โอเคเดี๋ยวให้ยิงรอบนึง
ต้น
ยิงเลยยิงเลย โอ้โหหกนัดเหมือนกัน
ตัวปิว
โอเคครับต่อไปจะเป็นการยิงขานะครับจะทดสอบดูว่ากี่นัดตายนะครับผมเนาะ ร้อยยี่สิบสอง ร้อยสอง แปดสอง หกสอง สี่สอง ยี่สิบสอง สอง กี่นัดอะ
แปดนัด
ฮะ
แต้ม
แปดนัดแปดนัด
แปดนัด โอ้โห แปด
ลดทีละยี่สิบ
ลดทีละยี่สิบไอ้ยาแปดนัดว่ะแปดนัด ก็ถ้าไม่มีไอเทมดาวในการเพิ่มเลือดก็จะเหลือเจ็ดนัด โอเค ยิงเลย ยิงรอบหนึ่งยิงรอบหนึ่งยิงตีน ยิงตีน
ดีเลยเหรอ่ะ
ยี่สิบเก้า ร้อยสิบหก ร้อยสาม เก้าสิบ เจ็ดเจ็ด หกสี่ ห้าเอ็ด สามแปด ยี่สิบห้า สิบสอง กี่นัดรอบนี้
โอ้สิบสิบเอ็ดอ่ะ
อันนี้คือยิงตีนเหรอ
ใช่ตีสิบเอ็ดนัด
ก่อนก่อนหน้านี้ยิงยิงช่วงขาแปดนัด ใช่ไหม
ใช่ขาแปด
ใช่
ตัวหก
ตัวหกขาแปดตีนสิบเอ็ดนัด
ยินสิบเอ็ด
โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละคร
ลงมือได้ปะ
point ของเรานะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เกราะนะ ไม่ได้ใส่เกราะเลย เกราะไม่ได้ใส่หน้ากากไม่ได้ใส่คือเพียวๆ มีแค่เลือดอย่างเดียวเลย มีแค่เลือดอย่างเดียวเลยนะ อ่า อันนี้ยังไม่นับตัวละครที่แบบเขาบวกเลือดไปถึงร้อยหกสิบสี่หน่วย ซึ่งร้อยหกสิบสี่หน่วยเนี้ย เดี๋ยวก็เออคงไม่ได้ดูแล้วร้อยหกสิบสี่หน่วย เพราะว่าไอเทมผมหมดเนาะก็จะเหลือร้อยห้าสิบหน่วยแทนนะครับผม ไอเทมหมด <laughs> เสียใจไว้ไอเทมหมดนะ เออเนาะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันใน ห้องแข่งขันกันดีกว่านะครับผมเนาะซึ่ง เอาละครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูในห้องแข่งขันนะครับ ผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมดูภาพตัวละครการปรับ status ใหม่นะครับของตัวฝั่ง Point นะครับผมเนาะว่า เออเอ้ยฝั่ง Point ฝั่งตัวละครปกตินะ ไม่ว่าจะเป็น Point หรือเป็น Cash นะครับ ก็จะมีการปรับ status ดังภาพที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูอยู่ณตอนนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดของตัวละครปกติแล้วนะครับ ที่มีการปรับ status แต่ว่าเลือกแค่หลักๆนะ ไม่ได้เลือกทั้งหมดนะ ไม่งั้นไม่ไหวครับผม เอาละครับผมเราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็ตัวของผมนี่
มีสับไวแล้ว
buff ไปจนถึงเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หน่วยนะครับผมอันนี้บวกกับไอเทมดาวเนาะซึ่งตัวละครที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวละคร เอ่อ Red Bull เวอร์ชันเสริมแกร่งนะครับ ซึ่งในคลังแสงจะไม่มีขายนะ ในคลังแสงไม่มีขาย แต่คาดว่าในอนาคตน่าจะมีมาขายเนาะ อืม เลือดมาเลยเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ ถ้าใช้ตัวพาร์ท จะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ
โอ้ยไม่ตายด้วยอะไรอ่ะ
ตาย เฮ้ย
เหลืออะไรอ่ะ
เหลือห้าสิบกว่า ลืม ลืมใส่ฉายาคมสี่ว่ะ อย่างนี้ลูกซองมีร้องอ่ะ
อุ้ย
โหโคตรถึกเลยท่านผู้ชม
โอ้โหไม่ตายเลยอะ
ถึกมากร้อยห้าสิบ
นี่คือยิงแบบ เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะแต่ไม่ตาย
<laughs> เล่นตัวอ้วนได้มีสีสันมาก
เอง จากอ้วนผิวเป็นอ้วนถึกแล้วตอนนี้
อ่าไม่พีวแล้วอ้วนถึกแล้ว
อ้วนบึกอ้วนบึก บึกบึน เปลี่ยนชื่อให้น้องใหม่เลย
อุ้ยโดนสไน
จะโดนเท่าไหร่ก็ตายนะครับ รู้สึกแค่ไหนโดนก็ตายนะครับ
เฮ้ยสไนก็มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
รู้สึกแค่ไหนก็ปืนครับปืน
ตายไป
ปืนแม่งยิงใครไม่ตายเลยถ้าไม่มี item อะ
หัวกระสุนขาดไม่ได้เลยนะเนี่ยในในยุคต่อไปนี่นะหัวกระสุนเนี้ยขาดไม่ได้เลยเลือดมันเยอะ
ต้องยิงหัวเท่านั้น
เฮ้ยแต่พี่พี่ เอาโดนแฟงเบดทีเดียวไม่ตายเอาดิอ๋อโดนแฟงเบดทีเดียวไม่ตายอ่ะ
โอ้ย
<laughs>
ต้องวิ่งลงไปยิง เฮ้ย
นี่ดิวะมันต้องสู้ได้อย่างนี้ดิวะ
ไม่มีแล้วทีเจ็ดเจ็ดหัวแตกอ่ะไม่มีแล้ว
ยิงมันต้องยิงสู้กันได้ดิวะปืนด้วยกันเนี่ย
มันยิงไม่โดน
เอือ
เก็บไปสองคน
อุ้ยยากเล่นยากอยู่นะกูไม่มี item อ่ะแล้วแม่งยิงแบบไม่ค่อยตายอ่ะ
โอ้โห ต้อง เอส เอส สามเว้ย
ต้องยิงหัวอะ
ถ้าหัวต้องเป็นไรเฟิลถ้าไรเฟิลนี่ยิงนัดเดียวแตกอยู่ โอ้ยดีเพื่อนช่วยไว้
โอ้ยสไน
โอ้ยอื้อหือ อืมผมว่าเกมมันสนุกขึ้นนะท่านผู้ชม
โอ้โห นนไม่ตายวะ
มัน
ไม่ได้เลย
มันน่าเล่นขึ้นเยอะเลย <laughs> ไม่มีแล้วยิงหัวเดียวยิงนัดโดนยิงนัดเดียวหัวแตกอะไม่มีแล้ว
ใช่ คือมันมันสู้ได้อ่ะ เออ
<laughs>
คือมันสู้ได้ไหม
เอาละครับสนุกขึ้นนะครับก็ถึกขึ้นนะแล้วก็หัวนี่โดนโดนปรับเหมือนกันนะโดนปรับให้ยิงหลายๆนัดเอ่อสองนัดถึงแตกนะอย่ายิงยิงนัดเดียวจะไม่แตกเหมือนเมื่อก่อนละเออถูกปรับละถูก nerf ถูก nerf <laughs> เติมเลือดก่อน เนี่ยร้อยสี่สิบแปด ผมไม่ได้ใส่ฉายาคูณสี่มานะผมถอดผมลืม
นี่สิวะมันต้องระยะนี้
เฮ้ย สุดละนัดเดียว
โอ้สไนนี้มันซุ่มอย่างเดียวเลยนี่หว่า
โอ้ย เฮ้ยระเบิด
โอ้ไม่ตาย
เหลือสี่สิบเอ็ด เฮ้ย โหเหลือสี่สิบ โอ้โดนพกว่ะ
นี่มันต้องสู้ได้อย่างนี้ดิวะ ต้องสู้ได้อย่างนี้ไว้ยแชท
เฮ้ยคิวอยู่ล่าง
โอ้ยยิงไม่โดนนี่เหรอ
โอ้ต้องแบบใช้ต้องเสียเวลานานมากอะกว่าจะยิงตายอะ
จริงครับพี่จริงครับผม
อุ้ยโอ้โหนี่
โอ้ย ผมก็แต่ง่ายอยู่นะพี่
ไม่ถ้าเป็นไรเฟิลกับ snipe อ่ะยิงหัวนัดเดียวตายอยู่แต่แต่เฉพาะ เอส เอ็ม จี เฉยๆ เอส เอ็ม จี กับพกอ่ะเขาปรับลงมา
<laughs> ดีแล้วดีแล้วแบบ
โอ้โหปืนมันอย่างแรงเลย
ตกใจ โอ้โห
เฮ้ยพี่หนีไม่ตาย
เหลือห้าสิบ
อืม อุ้ยอื้อหือ กระสุนหมดโถ่ โอ้ยนี่โอ้โห
ตายยากเกิน ใครอยู่บนวะ
ผมเองพี่ ไว้
ฮะ
ไอ้ปืนนั้นมันดีกว่านี้เหรอ
พี่ไปยิงเองโดนตอนไหนวะนนท์
ก็ตอนตอนพี่หันหนีอะมันโดนตอนนั้นแหละ
พี่ยังไม่ได้ยิงเลย
ยิงแล้วพี่สแปมขึ้นมา
โอ้โห
โอ้แม่งไม่ตายด้วย
โอ้ยฉีดเฮดช็อตไปดิ
เหลือร้อยหนึ่งอ่ะเหลือร้อยหนึ่งอ่ะ
ตายอย่างยากเลย
เอส เอ็ม จี ต้องยิงหัวอย่างเดียวแต่ว่าหัวก็ถูกปรับให้เบาลงแล้ว
ดี ที่เจ็ดมันยิงเราได้เฉพาะแบบ
แต่ว่ามันก็มีวิธีแก้อยู่
ค่อนข้างยิงนานขึ้นนะ
เอส เอ็ม จี อ่ะก็ต้องใส่อัตราการเจาะมาแทน
อ่ะ
อัตราเจาะเจาะเกาะ ก็เจาะหัวไง มันมีอยู่นี่เจาะ
ใช่ครับ
ใส่เจาะมาไง
ก็ไข่แดง
กระสุนน้อยกระสุนน้อยปืนเราอ่ะ
อุ้ยเพียบเลยข้างล่างอ่ะ
อุ้ยโดนหลอยโดนหลอย
ว้ายลูกซองยิงไม่ตายแล้วว้าย
เฮ้ยสองคนสองคน
ตายอยู่นี่หว่า
เฮ้ยคิวไม่ตาย โอ
โอ
โอ้ยนี่ไงช้า
้
้
อ่า
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย